บอกนะว่าคันนี้เป็นรถที่เอาไปต่อยอดในทั้งเชิงพาณิชย์เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าไป เกี่ยวกับขนส่งนะคะ ส่งของเนี้ยต้องห้ามพลาดคันนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพาขวัญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะขวัญมีกระบะตอนเดียวนะคะ มาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าไป เกี่ยวกับขนส่งนะคะ ส่งของเนี้ยต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX 1.9 นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2018 กับราคาที่ต้องบอกว่าเบามากๆนะคะ ค่างวดนะคะอยู่ที่ 5,300 บาทเท่านั้นนี่เลยนะคะ ใครที่สนใจและกำลังมองหารถในราคาประหยัดประหยัดนะคะ เอาไปต่อยอดลงทุนนะคะ และไม่อยากใช้เงินก้อนต้องห้ามพลาดคันนี้นะ เดี๋ยวขวัญพาดูรอบคันกันค่ะโอเคคันนี้ยังจะดังเขาเรียกว่าได้ล้อกระทะนะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อกระทะยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ และหากท่านใดนะคะ สนใจที่อยากให้ขวัญใส่คอกให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกสูง คอกกลางๆนะคะ หรือว่าเรื่องแหนบเรื่องเพลานะคะ ก็คุยกันได้นะคะ รายละเอียดพวกนี้นะคะ สามารถคุยกับเซลล์ได้เลยนะคะ แถมได้แถมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญออกรถง่ายได้ทุกอาชีพได้ทั่วไทยด้วยนะ แค่เตรียมเอกสารไว้ให้ขวัญที่บ้านนะคะ เคสอนุมัติก็ส่งรถให้ได้ทันทีค่ะมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ โอเค คันนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังนั่งได้ 3 ท่านเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาขับขี่ได้ง่าย 1.9 เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็น power แล้วนะคะ แอร์แบบ manual อยู่นะคะ ก็เขาก็จะมีช่องให้ใส่ซีดีได้นะคะ หรือว่าต่อจากพอร์ตเขาเรียกว่า USB ได้เหมือนกันนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ อย่างที่ขวัญแจ้งนะ หากใครสนใจคันนี้ต้องรีบๆตัดสินใจเดี๋ยวฟังเรื่องราคากันค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะว่าคันนี้เป็นรถที่เอาไปต่อยอดในทั้งเชิงพาณิชย์ หรือว่าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนได้นะคะสำหรับ isuzu นะคะ 1.9 นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้นะคะ คุณอยากได้คอกแจ้งขวัญมา อยากให้เสริมแหนบหรือว่าเพลาแบบไหนก็สามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาทต้องบอกเลยนะว่าค่างวดนะคะ ผ่อนเบาๆเอง 5,000 นิดๆค่ะ 5,300 5,400 นะคะ คันนี้นะคะรับรถที่0 บาทไปเลยแล้วกันนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายอยากรู้ว่าฟรีได้จริงหรือเปล่า หรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนแค่โทรมาค่ะ 0816929987 ค่ะ 0816929987 เบอร์นี้เป็น ID Line ได้ด้วยนะ หรือหากลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็แค่ยกหูหาขวัญค่ะ เตรียมเอกสารให้ครบ แล้วเดี๋ยวขวัญจะไปเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้าน เคสอนุมัติจัดส่งให้นะคะ อยากได้รถสวยรถดีอย่าลืมนึกถึงเซลล์พาขวัญนะคะ บ๊ายบาย